สวัสดีค่ะ พี่น้องขอรีวิวนะคะ วันนี้น้องคริสตันค่ะ มีเต้นบัลเล่ที่เซ็นทรัลนะคะ ก็ขอมาเจาะหูก่อนค่ะ ก็ตอนแรกก็กลัวๆกล้าๆนะคะ ว่าจะเจาะไม่เจาะดี อันนี้น้อง 5 ขวบนะคะ อยู่อนุบาล 3 กำลังพี่เขากำลังเล็งอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะคะ แต่น้องบอกว่าน้องไม่เจ็บ ตอนนี้กำลังขอกำลังใจจากคุณแม่อยู่ค่ะ ไปดูกันเลย
แป๊บนึงขอหยุดก่อน อ่ะจับนะคะ
อันนี้นั่งตรงๆนะลูกอย่าเก่งนะ
อ่ะอย่าเก่งนะ
อย่าเก่งนะคะอย่าเพิ่งนะ
นับด้วยนะคะ
อันนี้หนูนั่งตรงๆนะอย่าห่อไหล่โอเคตรงเลย ไม่ต้องเก่งนะคะลูกโอเค
หนึ่งสองสาม
เก่งมากเลยค่ะ
อุ้ยเสร็จแล้วคิดตัน
พี่ดันก่อน
นาย อ้าวส่องกระจกหน่อยค่ะ หันมาหน่อยค่ะ โอ้โหเจาะหูแล้ว อ่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ เจ็บมากไหมคะ เจ็บไหมอ่ะบอกก่อน
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ นิดนิดไหมมีเจ็บนิดนิดไหมคะ เหมือนเจาะเลือดไหม เหมือนเจาะเลือดไหมคะ สวยมากเลยค่ะ